การชันสูตรพลิกศพนะคะ เรามาติวนายร้อยออนไลน์กับพี่ฉัตรนะคะ ครูเปรียบเหมือนเรือจ้าง ที่จะพาลูกๆไปสู่ความสำเร็จ คดีใดบ้างนะคะที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพ เรามาดูกันนะคะ การตายโดยผิดธรรมชาติ นี่คือ อี พี ที่หนึ่งนะคะ คดีที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพคือคดีที่ตายโดยผิดธรรมชาติ มีสูตรนะคะ ฆ่าถูกสัตว์อุบัติไม่ปรากฏ ฆ่าแล้วก็กาถูก ฆ่าถูกสัตว์อุบัติไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีสูตรนี้วงเล็บหนึ่งอยู่หลัง วงเล็บห้าขึ้นก่อน วงเล็บสี่ขึ้นก่อน ถ้าเรามีสูตรเรามาดูนะคะ มันจะจำได้แบบเรียงวงเล็บ เวลาเขียนข้อสอบบรรยายมันจะได้ดีกว่า ฆ่าถูกสัตว์ ฆ่าคือฆ่าตัวตาย ถูกคือถูกผู้อื่นทำให้ตาย ถูกสัตว์ทำร้ายตาย ฆ่าถูกสัตว์ อุบัติ ตายโดยอุบัติเหตุ ตายโดยไม่ปรากฏเหตุ ฆ่าถูกสัตว์ อุบัติไม่ปรากฏ ใครบ้างที่มีหน้าที่ทำสำนวนการชันสูตรพลิกศพ มาตรา สิบแปด สิบเก้า คือสำนวนการสอบสวน แต่นี่พี่ฉัตรอธิบาย การทำสำนวนชันสูตรพลิกศพตาม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เวลา เวลาจะฟ้องอ่ะ ต้องเอาสำนวนชันสูตรพลิกศพอ่ะ ไปแนบท้ายสำนวนสอบสวน เข้าใจไหม นี่สำนวนสอบสวนคือตาม สิบแปด สิบเก้า เราไปแม็ก พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบจะแม็ก แล้วก็ส่งให้อัยการฟ้อง อัยการในที่นี้ก็คือ ยี่สิบแปด วงเล็บหนึ่ง ที่เราเรียนกันไปแล้ว จำได้ไหม ใครบ้างมีหน้าที่ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ เมื่อความตายเกิดขึ้นให้พนักงานสอบสวน ร่วมกับแพทย์แห่งท้องที่ที่ศพนั้นตั้งอยู่ ร่วมกันชันสูตรพลิกศพ เหมือนคดีของเปรี้ยวอะค่ะ สมมุติเปรี้ยวฆ่าที่สุโขทัย แล้วพาศพไปหั่นที่ขอนแก่น เจอศพที่ขอนแก่น ถามว่าต้องทำยังไง ก็พนักงานสอบสวนสน.ขอนแก่น ร่วมกับแพทย์ โรงพยาบาลของขอนแก่น ซึ่งเป็นท้องที่ที่ศพนั้นตั้งอยู่ ร่วมกันชันสูตรพลิกศพ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ ชันอยู่ที่โรงพยาบาล อ่า พอ พอเสร็จแล้วใช่ไหม พนักงานสอบสวนคนนี้ กลับสน.กลับสน.กลับสน.ไปทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก็คือสำนวนตัวนี้ เสร็จแล้วก็ส่งอัยการ จำไว้ว่าอัยการทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ ส่งศาลแห่งท้องที่ที่ศพนั้นตั้งอยู่ ก็คือศาลจังหวัดขอนแก่น หนึ่งร้อยห้าสิบวรรคห้าคำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้เป็นที่สุด อ่ะ อันนี้คือ ผลของการตาย มาจากการกระทำความผิดอาญา ก็คือเนี่ยนะคะ ถูกผู้อื่นทำให้ตาย เปี้ยมันโดนโดนฆ่าตายใช่ไหม แต่ในกรณีที่ ความตายไม่ได้เป็นผลมาจากการกระทำความผิดอาญา เช่นแมงมุมกัดตาย ให้พนักงานสอบสวนส่งอัยการ อัยการทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์ส่งผู้ว่าตาม หนึ่งร้อยห้าสิบหก อืม จบเลย ข้อสอบนายร้อยตำรวจออกนะคะ ตรงนี้ออก ออกนะ แต่ตอนรุ่นพี่ไปสอบเนี่ย ตรงนี้อะไรออก จำไม่ได้นะ ปิดคลิปนี้ไม่รู้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคไหน ทำยังไงดี เรามีสูตรอีกแล้ว หนึ่ง ห้า สิบ วรรคหนึ่ง วรรคห้า วรรคสิบ หนึ่ง ห้า สิบ แต่ให้ละเลขหนึ่งไว้ หนึ่ง ห้า สิบ เข้าใจไหม คำสั่งของศาลตามมาตรานี้เป็นที่สุดนะ เนี่ย เป็นที่สุด โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ